ดักอยู่ดัก
ตัวลงกับไอ้
ลุงนอน
กูเลย
โม่อะ
ก่อนนะครับ
อยู่ดักกูเลย
มันลงตรงไหนวะ
เอาไอ้เหี้ย
ลงบ้านเขียว
เอาไอ้เหี้ยกูหัวจุ่มไปแล้วชิบหาย
เออมาดิ
มึงวิ่งออกดิเฮีย
วิ่งออกมาหากูดิ
กูได้ปืนกูกูใส่
โอเค
เออ
วัดเลย
กูได้พาราแป๊ก
จะดาวหนึ่ง
มึงเชื่อไม่มีปืน
ไอ้โม่โม่โม่ออกมาโม่โม่ออกมา กูคบได้ถ้าออกมาฝั่งกูอะ
ดาวดาว
สวยเหลือตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
สวยสวย สองตัว อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
น่าจะหนีมันไม่มีปืน
มึงเดินไปตามมันหนีเนินอ่ะอยู่เนินอ่ะตามมาดิ
ทำไม
กูมาแล้ว
ตามเหี้ยกูจะตายแป๊บนึงกูพันยาก่อน
ทำไมกู ทำไมกูเห็นอีกตัวนึงลงบ้านสองชั้นนี่ปะวะ เห็นมันบินผ่านอะ ข้ามหัวกูไปอะ
เจอป้าดิดบุ
อืม
ไม่เจอถอยเลย
จำได้คิวยังอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้คิวได้คิวได้คิวได้
ไอ้วงเต็นท์บอกว่าเนี่ย
มียาป่ะวะ ใครมียาเยอะบ้าง
ยาหนึ่งว่ะ
มีสี่กล่อง
ไอ้นี่ขึ้นมาเก็บเดี๋ยวไอ้วอ
ไอ้ดิไอ้ดิขึ้นมาเก็บไอ้ระเบิด
ไปไปไป เล่นเล่นเต็นท์เล่นเต็นท์
เออ
แมคคาเรนที่อยู่บ้านถังปะ
อืม
เออโอเค
แต่มันไอ้มัวมา
กูไปเต็นท์เลยนะ
ไปดิ
เออ
วิ่งกันตรงระวังด้วยนะเว้ย ลาวิ่ง ลงโคโน่
เข้าต้นไม้
มือกูจ่อไปเลยอ่ะ แต่บางทีมันก็ไม่ทัน
<coughs> ไอ้ดิมึงจะลงไปเล่นหินใช่ปะ
อืม
กูเล่นเสาไฟก็ได้เอา
หัวเฮียแม่งรถมันบังไม่พอว่ะเฮีย เหมือนรถมันบังไม่พอจริงๆนะ
ไอหินเนี้ย ไอหินอันเนี้ยถ้าแบบ เนินนู้นส่องดีๆมันยิงได้
ไปเลยเด็กพากันไปเล่นห้องนู้นเลย
ได้ป่ะ
เสียงดัง
นี่แหละได้เหลี่ยมแล้ว เฮ้ยมีรถมา
ไหน
อยู่ไหน
เฮ้ยทีโอจีมาใช่ไหมนะเห็นปะ เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัวร้อยนึงเจ็บมากเจ็บมากรถแตกรถแตกเข้าหัวไปแล้วนะ
เอาให้ตายเฮียเนี่ยเอาให้ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวดาว
สองตัวโหลเปิดโคโน่ยิงเลย
ดาวหนึ่ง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 จอดเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
จอดจอดเลยจอดเลยจอดเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ยิง
นอนอยู่มันนอนอยู่
เฮ้ยจะดาว
ขา ไอ้ฟี่เอาขวาไปยิงดิเออสวย
ดาวสองดาวสองดาวสอง
สวยสวยสวยไม่ไม่มันนอนมันดาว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 ที่ใคร
ระวัง
ดาวแล้วไอ้โม่ยิงไง
วะไอ้เหี้ย
ระวังที่ขวามานะโหล
ระวังมันมานะไว้บ้านไม้อะไรอะ
เฮ้ยมีมีมีอยู่เนินอยู่เนินอยู่เนิน
เนื้อไหน
เนินขวา W W ต้นไม้อ่ะ
กำแพงเหรอ มันถอยมันถอยมันถอย
W อ๋อนู่นข้างบนนู่น
มันถอยแล้วโม่
เออเออเออเฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ย
กูดาวีเอสกูดาวีเอสชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยเร็ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูชุบเอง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 กูชุบกูชุบกูชุบ
ชุบชุบชุบ
อย่าดาวนะเว้ย
ไม่ดาวไม่ดาวไม่ดาวพอแล้ว
เด็กกูหมดได้บอลแล้วนะเด็ดเด็กกูหมดได้บอล
มันกดโคโน่แล้วใช่ปะ
ทำไมไอ้บอลมึงหมดวะมึงไม่ได้เก็บขึ้นมาเหรอ
อยู่ข้างล่างเออ
กูได้คิวใครวะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
แต่กูมีโคโน่อยู่อะ
ฮะมึงโดนล้านเหรอ
กูได้สาม
กูซ้ำนะ
สองคิวไง
กูได้คิวอีกคิวหนึ่งว่ะ
มึงได้คิวเดียวเหรอ
เฮ้ยมีคนวิ่งมาโล่งๆเลยโหลเห็นปะจอดดิจอดดิ
ยิงใครได้
จอดเลยเพื่อนจอดเลย
จออยู่จออยู่จออยู่
จอดให้หมดจอดให้หมดยังไงก็ตาย กูบีเอสด้วยยังไงก็ตายจอดเลย
จออยู่จออยู่
จออยู่จออยู่
ดาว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 
สวย
ไอ้เหี้ยนี่ลัดไปเปล่าวะ
สวยสวย
กูว่างั้นแหละ
กูไม่รู้
ไอ้โม่ได้กี่คิวตอนเนี้ย
กูสาม
อ้าว
อ้าวก็ถูกแล้วปะ
เออเออเออโอเค
อ้าวต้นเกมกี่คิวต้นเกมสองปะ
มึงต้นเกมได้หนึ่งคิวแล้วก็ตัวนี้สองคิวไง เออเหี้ยอะไรเนี่ย
ซ้ายมีซ้ายมีระวังซ้ายอะโหล
ซ้าย
ตรงไหน
ร้อยยี่
ไหน
ซ้าย
ร้อยยี่เนินซ้ายอะโหลเห็นเป้าเต็มเลย
ซ้ายไหนอีก ซ้ายบนเหรอ
เนินขาวเนินขาวเนินขาว
กูปิดไอ้บอลไปแล้วนะงั้นอ่ะ
เชี่ยเยอะจัดว่ะ
กูปิดไอ้บอลแล้ว
เดือดว่ะ
นิ่งๆไว้เพื่อนนิ่งๆไว้
กระสุนก็น้อยด้วย
ให้มันอ้อมซ้ายมานะฟี่
ไอ้ดอกไม้วะ
เออกูหลบละ
สองตัวฟี่สองตัว
เฮ้ยโดนมายิงโดนหน่อย
เฮ้ยโดนมายิงดิ
เฮียกูเก็บไว้บอกไว้ดีกว่าวะ
เฮียกระสุน วี เอสก็จะหมดไอ้สัตว์เอ้ย
เก็บไว้เลย กูเหลือยาสูตรมา
กูเรียกไอ้ดอก
ใครมีกระสุนแดงบ้างปะ
ยาหนึ่งอ่ะ
ยายายาสาม
ไม่มี
กูอยู่ไกลฟี่ไว้ก่อน
มาอยู่กูก็ได้นะเด็ดเออ อยู่คนละมุมอ่ะ
ยามาดิ
อ่ะมีหนึ่ง
มันไม่น่าเอาแล้วเราเงียบแล้ว โอ้เหมือนเดิมเลยเฮียกูไม่ดูแล้ว
โหฮาร์ดี้แม่งทำให้ไอ้ดอกกูเหน่งไอ้เหี้ย
เอาเกี่ยวอะไรกับกูวะ
เสนียดเสนียดจากฮาร์ดี้
เฮีย มึงมาเปิดมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่เกี่ยวอ่ะกว่าจะมีของดีกว่านี้ก็ได้
มึงว่าข้างล่างมึงว่าเนี่ยเอ็ม
ได้อะไรวะครบสี่เก็บเสียงอีกเหรอ
เจ็ดเก้า
เออ
มึงเชื่อกูว่าของกูเนี่ย
ไปดูดิ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวต่อไปฝั่งนู้นมันมีคน
เสียงเบาไม่ยินเลย เบาอะไรวะ
กูว่าพวกสะพานมันต้องอ้อมไปเนินลงสีฝั่งนู้นอยู่แล้ว
อืมเนี่ยเราต้องตีบ้านสองชั้นอ่ะ
เออ
แต่ว่าวงเรายังอยู่ได้ว่ะ
ขับรอรับบ้านเขียวอ่ะ กูว่าวงเราอยู่ได้เหมือนกัน
เราดูวงก่อนอ่ะ
มันต้องดีดกลับมาดิวะ
มันน่าจะอยู่บ้านละหนึ่งอ่ะมึงเชื่อกูป่ะ อ้าว ด่าทำไมวะ
ไอ้ล่ะ
ไม่รู้ รู้ด่ากัน
เอ็ดดี้ เอ อาร์ อยู่ในเต็นท์แม็กแม็กนึงอ่ะเอาปะ
กู
เอาเอาเอา
เวงเวง
ไอเดดเอาไปเลยก็ได้
แม็กวีเอสมันก็มีอยู่ไม่ใช่หรอวะข้างหน้า
ไม่ใช่
ใช่ดิ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เหนือจะเชื่อไอสัตว์
มงโก้ช้ำ
ไอ้บอยอยากเสื้อสายตา จังหวะนี้
เรือเรือเรือบนเขาไอ้ดี้ไอ้ดี้ไอ้ดี้มึง
ภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง
ไอ้เหี้ยระวังสะพานมันต้องข้ามมานะเว้ยฝั่งนู้นน่ะ
มึงดูเสาไฟให้ มึงดูเสาไฟให้กูได้ใช่ปะ
ใช่ ดูไม่ได้เพื่อน
งั้นกูหลบมุมนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
กูต้องโดนหลังยิงอ่ะมึงต้องดูให้กูอ่ะ
สายมันจะเลาะมายิงด้วยฮัลโหลกูเห็นหัวอยู่
เฮ้ยแล้วมึง
โอเค
ใช่ปะ
เป็นเหี้ยอะไรเยอะแยะวะไอ้เหี้ยเนี่ยมึงจะยิงกูก็มึงก็ลงมา มึงมาดิ มึงเก๋าเหรอกูพูดเล่น ไม่ต้อง
ล้อ
กู
มานะ
เล่นน
พูดเล
เด็ก
ะ
่น
มันอยู่บนหัวเลยเหรอวะโม
ๆไม่มานะเด็กๆ
เออ
มันไม่โดนตี้อื่นยิงเหรอวะ
มันมีตี้สะพานตี้หนึ่งเนี่ยแต่ไม่ไม่เข้ามาไม่เข้ามันเนี่ย ไม่รู้มันจะเอ้ยเอ้
ไอ้ฟี่ดูดีๆนะ
ตี้ชาร์จเรานี่มัน
ยสะพานอ้อมอ้อมมาฝั่งนี้ เจ็บเจ็บโอ้ยเกือบตายทุกตัวเลยตรงไอ้วอล
มันกลับไปยัง
ไอ้ฟี่ระวังข้างบนยิงมึงนะเว้ยไอ้เหี้ยเห็นอยู่ไอ้เหี้ยยังไงมันต้องเข้าวง
มึงเห็นปะ เออไม่ไม่กูนั่งกูนั่งอยู่
ยังไงก็ต้องเข้าวง
ไม่ต้องรีบ
ยังไงก็ต้องเข้ามายังไงก็อยู่อยู่ในเรดาร์กูอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ รอเลย ข้างบนยิงกูไม่ได้กูนั่งอยู่
ไอ้โมดูฝั่ง
เดี๋ยวกูดูอยู่กูดูอยู่
ไอ้นี่นั่นนี่
เฮ้ยโดนหัวร้อยสิบมาโอ้โห
เอายิงกูได้ไงยิงกูได้ไงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฝั่งเสาไฟมีเสาไฟเสาไฟมีเออใช่
เฮ้ยเสาไฟมีเหรอวะ
เสาไฟนอกวงเสาไฟ
เออ
เอ็น อี เสาไฟเอ็นอี
เสาไฟเสาไฟน่ากลัวเสาไฟน่ากลัว
เสาไฟหน้ามึงก็มีใช่ปะ
เออเสาไฟ เออเออเฮียเสาไฟหน้าไอ้ฟี่ก็มีเฮียมันยิงกูใช่ใช่
เออกูได้ยินเสียงละกูได้กูได้ยินเสียงเนี่ย
กูเห็นตัวเลยอ่ะน่ะตัวนั้นอ่ะ
มันมีตัวอ้อมขึ้นบนไปตัวหนึ่ง กูรอยิงอยู่ เฮียกูเสียวข้างบนชิบหายเลยตอนเนี้ย มุมกูแม่งมุมเปิดด้วย
มันอยู่ได้บ้างวะ
อยู่ไม่ได้ ต้องเข้าวง เข้ามาดิ
เฮ้ยมึงเห็นมันวิ่งเปล่าอุ้ยเจ็บมากไอ้
มัน
ดาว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 
เหี้ยจะดาวนัดเดียวดาว สวย
ห้วยหัวเลยอ่ะมาดิ
สวยสวย
เฮ้ยนอกวงแม่งยิงกันว่ะ
มันมีอีกมันมีอีก
ไปนอกวงแม่งยิงกันเฮียกดโคโน่อยู่ไอ้สัตว์
กูเห็นแล้วเห็นแล้วกูรออยู่
ไอ้ฟี่มึงเอาตัวไอ้นี่ให้ตาย
เอาเลยเอาเลยเล่นเลยนะเดี๋ยวกูดูหลังให้
เสาไฟอ่ะ แล้วใครมันมา
ต่อไปกูหามันอยู่
เสาไฟยัง
แล้วใครมันมาส่งงานเฮียอะไรตอนนี้วะไอ้ห่า โอ้เช็ดกูเด้งอีก
เสาไฟแม่งไปไหนวะเสาไฟเสียว่ะ
อยู่เสาไฟนั่นแหละ เสีย
เออมันเสีย
เสียไงวะ
มันเสียไปใส่กับบู
ให้ดีๆดิควายไว้
เฮ้ยมันไม่ออกมาเลยว่ะ
เฮ้ย
ตลก
เฮ้ยกูว่าว่ามันอยู่ขวาแน่เลยว่ะมันอยู่ขวามันอยู่ขวาเดช
ได้อยู่
เออมันต้อง
กูว่า
เชี่ยมึงรอรับบ้านเขียวข้างบนเลย
ขึ้นริม เฮ้ยรออะไรเนี่ยยังไงก็ต้องรับเฮ้ย
เฮ้ยนอกวงมันยังไม่ตายเลย
เฮ้ยแล้วใครมันมาส่งการบ้านเฮ้ยเอากู
อืม
เฮ้ยใครยิงอะไรเนี่ย
ตายเฮ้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 ย
ใครยิง
มันอยู่ตรงกลางเลยดิ barrier ฮะดิ ไอ้โมมียาป่ะเออโมขอยาหน่อย
ใช่เหรอ
มีสองกล่อง
ขอยาขอยา
โอ้ยเหี้ย barrier สองสองสามตัวเลยมันฉีกมาแล้วเพื่อน
เออไอ้เฮียดิแม่งไม่ดูไว้
ตัวเดียวปะไอ้ barrier หน้ากูที่มึงเห็นปะตัวเดียวปะ
บริเออร์ไหนวะไอ้
เฮ้ยรอรอรอเดี๋ยว
ใช่ใช่ barrier
ดิเฮ้ยมีคนโหน
มันก็โดนเดี๋ยวมันโดน
นั่นแหละ
สลิง
บ้านเขียวเข้ามึงเชื่อกู
ไอ้เหี้ยมีคนโหนสลิง
อยู่ไหน
เห็นแล้วที่มันอะ
โหนสลิงไป
ดาวดาว
ตรงไหนดาววะโหน
โอ้ยเหี้ยเสร็จมา
เฮ้ยสาย
สลิงเหรอ
แน่เลย
ยิงกูฮัลโหล วี เอส ยิงกูชุบหน่อย
ใจเย็นใจเย็นโม
ไอ้วอลหน่อยเด็ดบูไอ้วอลหน่อย
เอ๊ะ
ชุบได้ชุบได้
ไม่มียาเลยนะเว้ย
กูก็ไม่มีแล้วเว้ย
มารับฝั่งนี้หน่อยดิฮัลโหลเร็วไอ้โม่ระวัง
มากับกูมากับกู
Barrett โม่ Barrett
นั่ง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 
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอ๋ออยู่บนเนินเห็นละ
กูเข้าในรูไว้ก่อนเลยไอ้เหี้ย
มันมีตัวตัวต้องต้องอยู่แถวนี้ตัวหนึ่งอ่ะว่า
ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยว
เหี้ยยาวหมด
เฮียบนบ้านเขียวมันยังเล่นได้หรือเปล่า
แล้วเราอ่ะ เต็นท์ข้างหน้านี้จะเล่นได้อยู่
เราต้องไปเล่นรั้วไม่งั้นก็ตีบ้านเขียว
เต็นท์เนี่ยกูเล่นได้มียาปะ
ใช่ปะ
ยานั่นไงมันโดน
ไม่มีไอ้นี่ไงตัวนอก
โดนเข้า
ยิงหลัง
วง
หลังบ้านอ่ะ ไปปะ
ตัวนอกวงไง
อยากได้ยาวอ่ะ
กูก็ไม่มียาเหมือนกันเนี่ย
ตัวเดียวนั่นแหละมันน่าจะ
ใครมีปืนฮิวปะ
เฮ้ยระวังข้างบนมี
ตายแล้วเนี่ยเอ
วะเฮ้ย
ดับเบิลยู เนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
เอายาไปเอายาไป
ไม่มี
ไอ้ต้องขึ้นไปเคลียร์นะเนี่ยบ้านเขียวอะฮัลโหล
กูอยากขึ้นไปว่ะใช่มันต้องขึ้นไปเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปดิไปดิ
ไม่ได้แล้วเพื่อนมันมาล็อกละ
โอ้ยเหี้ยตายกูตาย มันอยู่ขอบวงเลย
เรายังอยู่ได้อยู่ แต่มันจะยากหน่อย ไอ้วอลพวกมึงเยอะกันปะ
จะยากวงต่อไปอะดิไอ้วอห้า
วงวงหนึ่งไอ้ทิ้ง
สี่
หกไว้วอหก
มาทิ้งมาดิกูมีหนึ่งทิ้งมาเลยสองสามเลย
วงขึ้น
ไอ้โบไอ้
ไอ้ต้องขึ้นไป
ข้างบนวะ
โบไอ้โมทิ้งให้มัน
ตีเหรอวะดันดันขึ้นไปปะวะ
ใช่ไปดิ
กูไม่มียาใคร
ไปไปซ้ายเปล่า
ไปดิ
มียาบ้างใครมียาบ้างตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูมาแล้วเพื่อน
ไม่มีไม่มี
ไปเลยดิไปเลยไปเลยไปเลย
มามามา
เฮ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ยมันอยู่ต้นไม้มีนะเว้ย
ไอ้เขียวยิงได้
ดักอยู่เห็นปะ
เฮ้ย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 เจ็บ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 โดนไปห้าสิบหกสิบหกเจ็ดสิบเลย
ฮัลโหลไอ้เขียวยิงได้
เจ็บมากเฮ้ยมัน
เฮ้ยมันมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยเล่นเล่นเล่นกำแพงเล่นกำแพงเล่นกำแพงดิอย่าไปเอากับมัน
เห็นปะเห็นปะ
ไอ้โม่ดูขวาไว้โม่ดูขวาไว้เดี๋ยวกูดูกลางให้
โอ้กระสุนจะหมดแล้วว่ะเพื่อนต้องชาร์จแล้วว่ะ
มันเข้าไปแล้วดิมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วดิ
ไอ้ขวากูจะวิ่ง
อยู่ไหนวะ ตรงนี้ไม่มี
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเฮ้ยไอ้ดิมาปาระเบิดดิ
สวยเด็ด
บ้าน
ดิอยู่กำแพงมันอยู่กำแพงมันอยู่กำแพง
บ้านอันนี้เคลียร์หมดแล้วใช่ปะ
ขวากูสอง
มันอยู่กำแพงมันอยู่กำแพงดิ
แค่ไหน
ไอ้ดิมึงดูไว้ไอ้ฟี่ไอ้ฟี่ดูไก่ดินะเดี๋ยวกูอยู่ขวาช่วยไอ้โม่เอง
ดิดิกำแพง โอเคโอเคได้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 เพื่อน
ไอพี่มันฉีกมาเห็นปะไอวอลไอวอลสีเนี้ย
เฮ้ยไอ้วอเขียวมีตัว
การระเบิดอยู่เพื่อน
ไอ้โม่เห็นตัว mark ปะ
เฮ้ยไอฟี่ฟี่จอดดิ
อุ้ยเย้ยแม่งดาวโหเว้ยเสียดาย
กระสุนจะหมดแล้วเพื่อน สิบสิบอีกอีกสี่สามสิบนัดอุ้ยระเบิดมา
มันวิ่งออกมาจากบ้านเขียวเหรอ ไอ้โม่เจ็บโม่มีตัวมีตัวหนึ่งโม่อยู่รั้วตัวหนึ่งโม่อยู่รั้วตัวหนึ่ง
ระเบิดมาระวังระเบิดมาดิ
เคเค
ตัว mark เห็นปะไอ้วออะเราอยู่ใน
พี่ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
วงโม่เราอยู่ในวง
พี่กระสุนเยอะปะ
กระสุนเหลือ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 แค่ในในปืนสี่สิบนัด
โอเคโอเค เล่นเนินไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้ว่ะโม่กูต้องขึ้นหัวมึงขึ้นหัว
เฮ้ยมันดาว
เด็ดบูให้บอลมีเปล่า
มึงจอดดิ มึงจอดดิ
นี่ไงกูคิวหมดเลย
ไอ้โม่ให้กูขึ้นหัวได้ปะวะ มึงขยับออกมาอีกนิดนึงดิ มันขึ้นหัวยิงได้ ยิงไม่ได้ว่ะ
ดาว
เฮ้ย
สวย
ไอ้โม่มาโม่มา
ดาวออกขวาไป
ไอ้ที่ดันเปล่าดิที่ดันมากระแพง
ดาวสองดาวสอง
เฮ้ยหมา
โม่ซากพังโม่ซากพัง นายนี่เลยสองตัวไก่นี่สองตัว
เอ้ยดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่กูตัวหนึ่งเพื่อนวงมันบีบมันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ยจะตายคู่เลยจะตายคู่ตายคู่สวยมาดิ
เอา หมดหมดหมด
สวย โคตรนัว
กูรอดได้ยังไงวะ
รถก็หมด
ระเบิดดาวสองครับน้องๆ
เฮ้ยใครเปิดประตูไว้ไว้เหี้ยเอ้ยโอ้แอร์กูออก
ฮ่า